เห็นหงบ่
มาเด้อดวงวิญญาณของคุณพ่อปราโมทจันดาบุตร
อย่าเฝ้าเอิ้นแม่เอ้ยอย่าเฝ้าเอิ้นเขา
ณขณะนี้ดวงวิญญาณของคุณพ่อสิงสถิตณสถานที่แห่งใด ได้โปรดจงรับทราบไว้ว่า
มาทาน
เมื่อนี้ลูกเต้าญาติพี่น้อง
เป็นเด็กจังว่า
ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลหา
แก่
ถ้าหากว่าได้ยินเสียงเอิ้นแล้ว
เย็บเสือแล้วแม่เป็นเพชรสีขาวอยู่
ก็ขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อปราโมทจันดาบุตร
งีบดักเอาได้ล่ะ ไปเรียนจับคุณ
ได้รีบเดินทางมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลโดยเถิด
ใช่เนี่ยแล้ว ใช่เนี่ยแล้วเศร้าแล้วพี่น้อง
หูแง่หูเข็มก็ได้แล้ว
และท่านได้ยินเสียงเอิ
กางเกงนั่นเป็นยัง
น ว่ามาเด้อ
ตีขา
ขาแล้วใหญ่กว่าขาไอ
ไอ้รีบด่วน
วิธีแก้คือ
สมควรมา
เอาออกบ่
รับได้ อย่านอนให้อยู่ผู้เดียว
มันดึงขึ้นมาได้ อุ้ยเน็ตแม่
หากวันตกฟ้าห้อง
ใส่มือเก้าบาทเนาะแม่มันก็สิให้แล้วปานใด
แดดส่องลมส
ฮะถ้าน้องงัดเก้าบาทนี่น้องงัดประมาณสองบาทเลย
ี บ่ มีเฮือนมีซาน
อีหลีเด่นไม่ได้เลย
อยู่บ้านใด
ฉันบอกเลยโอ้ยบ่อยากบอกว่าค่ายที่ฉันใส่นี่เลิศสุดแล้ว
มื ละเพียงเด
บ่ต้อง ต้องหาอีกแกนหนึ่งแล้วก็ใส่อีกซิมหนึ่งมันเป็นสามสายเลย
สิบห้า
ละเพียงเด ตั้งแต่กี้ข้าว
มันมีของที่แม่บอกว่า
พี่ตุ๊กตาได้แล้วสื่อ
ว่า ตา
ได้แล้วได้ล่ะ
เราสั่งเนาะสั่งแต่โดด
ว่ายำแรงยำไง ได้เบิ่งแยงแม่
พูดแล้วเราบอกแล้ว
อีกก็
เราบอกแล้ว
เศร้า
มาปฏิบัติหน้าที่แล้ว
ยำกินปลากินข้าว ได้มากันเนินใส โอ้ยตายเป็นท
เอา
ี
เฝ้าอย่างนี้เพิ่นเอิญไปกินข้าวแล้ว
นี้ จากลูกและเต่า ไป
วอนเนาะ
แล้วโลดไป
จะบอกว่าเอาซอเขียนคิวด้วยนั่น
เออ
นี
เอาเนี่ยเอาซอยอย่าง
่แน่
ก็มีอย่างเดียวต้อง
เวรกรรม
เคมีก็มี
มาจำจา
เอาต้องใส่อันนี้พร้อมตี
มา
อันนี้เขียนอีกทีเนี่ย
พระพรา จ กลูกไป
เอาออกหลายเถอะลายบ่
ไปห่วงหา
แล้วโจเรื่องเฮ็ดดีแท้สมก็เป็นสร้างเย็บผ้าอยู่
อุ้ยยงจำหามเลยเนาะ
ไป ไม่
ตายแล้ววันนี้
สมประกันเป็นคอสตูมแอนอรดีอยู่
หลับไม่ตื่น
พักตูม
ตื่
ผ้าละมือเย็บจนลืมข้าวศิลปินยายแดง
นมา
ละเอียด
เย็บเพื่อนนะว่าขึ้นมาเขาสิขึ้นนะ
เออเย็บเพิ่น เออเย็บเพิ่นนั้นมั่นนะ
มองไปยอาดเลยแลด
ไปลาลา ดับชี
ถ้าน่าจักขึ้นรถเนี่ยเขาก็จะบึ้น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 ไปเดี๋ยวเนาะ
วิต
เออไม่ญาติเจ้าคือบ่เอาจากขึ้นรถไหม
ลาคืนมาหาลูกสาว สามก่อน เอากุศล
เดี๋ยวต้องเย็บน้อยๆดิ อันนี้เธอได้เรียนวิชาลูกเสือบ่เธอได้เย็บเป็น
วิญญาณเจ้า อยู่ทางเทิงทางบน
ลูกเสือเบื้องต้น
จะมีแต่ลูกเสียตีเงียบผ้านะบุ
หรืออยู่ใน
ลูกเสือเบื้องต้นเดี๋ยว
ภู มิ
วิธีการเอาตัวรอดเดี๋ยวเออ
การงานอาชีพมันดีคือไม่ได้เรียนตี
เอาตัวหลอดเกี่ยวยังกับกับเย็บผ้า
เขาปลาเสียผ่าขาด
เจ้า
โอ้ย
บันเทา
ขาดก็ขาดอยู่ในป้าหมดไปสิไปเบิ่งอยู่หาเนี่ยมันขาดไปเลยเพียง
มันเดียวนูฟังอัน
ซ่อนเงียน
วิชา
ซ่อนเงียน
วิชาวิชาการงานอาชีพเนี่ย
ขอเวลา
เออ
เคยได้ไปหา
เล็กน้อย
ให้นักเรียนไปหาผ้าอ่า
วิญญาณเจ้าให้ส่งคื
ผ้าสวยๆของคุณแม่มานะแบบ
น
เป็นตีนกระโปรงให้ไปตัดมาลีนแล้วก็ตัดเป็นพื้นสี่เหลี่ยมมาคือจะปูต้นถอยหลังต้นหลังหน้า
ลงเอ่ยลงให้น้ำบอกข่าวด้วย
ไปตัดเอาชุดแม่อันแพงๆมา
ถึงสิอยู่หนทางใด
ตามมาด่าครูอยู่โรงเรียน
บอกคุณพ่อปาโมดจันดาบู
เขาเรียกดอก
มาไว้
เอาคางนึงก้อนก็ได้ดอก
มารับเอาลูก
คือตะเดียงเท่
มันก็ดีตั้งก็ตัวว่ามันดึงกับอะไรมันติดอีก
ก่อน
เอาไป
อย่างนึง
ยางหน่อยมันก็เลียขามันก็ได้โลงคางนึงแล้ว
น้องเฮาเพื่อทางให
อาจจะมือมัน้
เป็นเงินคำอันล้ำค่
มือมันป่วยอยู่
อันนี้เขาเรียกว่าเทคนิคอะไรคะ
า ฟ้าสาที่เจ้าดวน
นัก
ได้ยินเสียง
อุ้ยเหมือนเย็บจักรเลย เอาจริงๆนะเหมือนเย็บจักรเลยนี่
เศร้าเศร้า
เนียนมากเลย
ท่วงมาได้มันของมาได้
เจ้า ให้ด่วนมา
ละเอียดละออละเมียดละไมสมแล้วสมแล้ว
โอ้ ย
ถ้าโยมมันตัดเล็บเดี๋ยวเขาต้องมาตัดเล็บมันมาเยี่ยมให้
พอนาง เออ
เด้อวิญญาณพ่อปาโมจันดาโพไทมารับเอากองบุญกอง
อุ้ยเนาะ
เล็บคู่กายแก้วอะ
กุศล เจ้าภาพลูกหลานอย่างเฮ็ดใจสั่งงานทำบุญให้ทำขึ้นมาดี
เอาให้ได้ตายเล็บคือเขียว
เมื่อทำมาหอดแล้วขอให้ท่านโมทนารับเอาสาคนบุญสิคนเปิดตัวเจ้าอย่าได้มีแนวเสาอังให้ใสซอบุญคือแนวคุณของคุณโทษเจ้า
เธอตัดเล็บนี่เธอตัดเองบ่
จะโค้งไปทางฟ้ามันแข็งแหง
ได้ว่ามา ว่าขอกองบุญกองกุศลเสียงสักเรียบร้อยเป็นไปเป็นนางป่าเทวดาผู้สองสวรรค์สืบต่อไปเถิดเด้อสาธุพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นการเสร็จพิธีนำอะไร
ก็ตอนนี้เกะ ป้า ตอนนี้เกะเอาได้สองนิ้วก็ได้บอก